วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะผู้กัน
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาบอกเคล็ดไม่ลับในการย้ายทะเบียนบ้านและการคัดสำเนาด้วยตนเองกันค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องลงไปที่เทศบาลหรือตัวอำเภอที่เราอาศัยอยู่นะคะ
ซึ่งเราสามารถย้ายทะเบียนบ้านและการคัดสำเนาด้วยตนเองด้วยระบบออนไลน์ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ไทย งั้นเราไปชมขั้นตอนกันดีกว่าไหมคะ
ไปกันค่ะ ไปเลย
ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าใช้งานสำหรับเจ้าบ้านและผู้ที่ต้องการจะย้ายจะต้องพิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชัน ThaID ผู้ที่ใช้ระบบ Android ค้นหาใน Google Play Store ส่วนผู้ที่ใช้ในระบบ iOS จะต้องค้นหาใน App Store จากนั้นกดดาวน์โหลดเมื่อดาวน์โหลดแล้วให้เข้าหน้าหลักและกดถัดไปทุกหน้า จากนั้นกดอนุญาตและกดลงทะเบียนด้วยตนเอง จากนั้นขึ้นข้อตกลงและเงื่อนไขให้กดยอมรับ กดถัดไป ต่อมาเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนให้ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชน นำบัตรประชาชนมาวางไว้ในกรอบ จากนั้นกดยืนยัน เมื่อกดยืนยันเสร็จให้กดตกลง และถ่ายรูปหลังบัตรประชาชน นำหลังบัตรประชาชนมาวางไว้ในกรอบ และกดยืนยันข้อมูล เมื่อกดยืนยันจะแสดงข้อมูลของบัตรประชาชนให้กดยืนยันอีกรอบ และสแกนใบหน้าโดยวางใบหน้าให้ตรง และกดยืนยันข้อมูล เมื่อยืนยันใบหน้าจะให้ตั้งรหัสผ่านด้วยตัวเลข 8 หลัก และยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งรอบ จากนั้นกดยินยอม และระบุรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้ง เมื่อขึ้นแจ้งเตือนกดตกลง เป็นอันลงทะเบียนเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการย้ายทะเบียนบ้านให้กดไปที่หน้าแรก และกดไปที่ Bora Web Portal จากนั้นกดเว็บไซต์ที่ขึ้นแสดงบนหน้าจอ แล้วจะเด้งหน้านี้นะคะ ให้กดยอมรับ จากนั้นล็อกอินด้วย ThaID เปิดหน้า ThaID จากนั้น ยืนยันตัวตนให้กดยินยอม จะขึ้นระบุรหัสผ่านให้ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ และแสดงหน้าจอนี้ขึ้นมา ให้เรากดไปที่ระบบการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเองค่ะ จากนั้นจะแสดงการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง ให้เราระบุเลขประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านที่เราจะย้ายเข้านะคะ เมื่อเราระบุเลขประจำตัวประชาชนของเจ้าของบ้านเสร็จสิ้น ให้กดไปที่ส่งคำร้องขอเจ้าของบ้าน จากนั้นในไทยของเจ้าบ้านจะขึ้นแจ้งความยินยอม ให้เจ้าบ้านกดยืนยัน เรื่องจะส่งไปยังเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะกดอนุมัติเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ต่อมาขั้นตอนการคัดรับรองด้วยตนเอง เข้าไปที่ ThaID นะคะ และใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ จากนั้นกดไปที่หน้าแรกและกด Bora Web Portal จากนั้นกดเว็บไซต์ และให้ล็อกอินเหมือนที่เราทำย้ายทะเบียนบ้านด้วยตนเองเลยนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้ให้เรากดคัดรับรองเอกสารด้วยตนเอง ซึ่งเราสามารถคัดได้ทั้งทะเบียนบ้านประวัติบุคคลและสูติบัตรของเราเลยนะคะ เช่น ถ้าเราจะคัดทะเบียนบ้านนะคะ ให้กดคัดรับรองรายการบุคคลทร14/1 จากนั้นกดยืนยัน เมื่อขึ้นหน้านี้นะคะ ให้กดยืนยันอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นกดดาวน์โหลดค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นจะขึ้นแสดงหน้าจอแบบนี้นะคะ เราสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าการย้ายทะเบียนบ้านและการคัดสำเนาด้วยตัวเองด้วยระบบออนไลน์ สามารถทำได้ง่ายและประหยัดเวลาเพียงแค่ใช้
แอป ThaID ค่ะ ไม่ว่าทุกท่านจะย้ายทะเบียนบ้านคัดลอกสำเนา ทุกท่านก็สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย